สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเข้าครัวกันวันนี้เป็นวัน Thanksgiving นะคะเป็นวันที่คนอเมริกันเนี่ยขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็เป็นวันที่ทุกคนเนี่ยจะทาน turkey หรือว่าแฮมกันแต่ปรากฏว่าวันนี้บ้านธัญญาทำไมรู้ไหมคะไฟดับค่ะคุณผู้ชมก็เลยต้องแก้ปัญหาสถานการณ์ ด้วยการทำ รื้อของจากในตู้เย็นออกมาทำกับข้าวเท่าที่มีเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะใช้เตาอบได้แต่ธัญญาเนี่ยมีเครื่อง generator หรือเครื่องปั่นไฟเพราะฉะนั้นเมนูอาหารในวันนี้ก็จะเป็นอาหารประเภท ผัดผักในกระทะไฟฟ้านี่แหละค่ะ วันนี้ธัญญาจะมาทำข้าวผัดมันกุ้งเพราะว่าโชคดีที่มีกุ้งอยู่ที่บ้านมีคะน้ามีหอมแดงนะคะก็เลยคิดว่าแทนที่จะทำข้าวผัดกุ้งเฉยๆเรามาทำข้าวผัดมันกุ้งกันดีกว่านะคะ กุ้งนะคะ กุ้งอันนี้ธัญญาซื้อมาประมาณ18เหรียญนะคะเดี๋ยวคูณให้ หอมแดงนี่จำราคาไม่ได้นะไม่เป็นไรนะคะแล้วก็มันกุ้งเนี่ยรู้สึกว่าจะ7เหรียญ แต่ว่านี่ใช้ไปเหลือไม่ถึงครึ่งเอาเท่าที่มีเราก็ทานเท่าที่มีนะคะแล้วก็มะนาวนี้เราเก็บมาจากที่บ้านเดี๋ยววันนี้ก็จะถือโอกาสเก็บมะนาวไปแจกเพื่อนบ้านด้วยนะคะแล้วก็คะน้ากำนี้นี่น่าจะประมาณสัก2เหรียญกว่านะ2เหรียญกว่า70-80 บาท1กรัมนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยแล้วกันนะคะเราก็จะเริ่มจากการเจียวไข่บางๆก่อนนะคะคุณผู้ชม ไฟดับนะธัญญาก็ รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะดับเพราะเมื่อคืนลมแรงมากคุณผู้ชมลมพัดแบบฟึบ ตกใจเลยอะ่ะ ปกติเนี่ยการที่เขาจะตัดไฟเขาจะแจ้งเราล่วงหน้าปัญหาของการอยู่บ้านบนเขาวิวสวยนะคะวิวพันล้านแต่ ไฟดับ นะใส่เข้าไปนิดซอสปรุงรส ผัดกุ้งเลยค่ะเป็นลำดับที่2นะคะกุ้งนี่ใส่เข้าไปให้แบบน้ำมันร้อนๆเลยดีกว่า เอาให้ร้อนๆเลย ร้อนมากกว่านี้ไม่ไหวเอาแค่นี้แล้วกัน กระเด็น คือ มันกระเด็นค่ะแล้วมันไม่มีที่ดูดอากาศไม่มีที่ดูดควันตรงนี้ก็เลยต้องเอาประมาณนี้พอนะคะโอเค แต่ว่าไฟแรงเลยนะคะ จัดหน่อยดีกว่า โอ้หอม นี่ค่ะคลุกให้เข้ากัน นี่ค่ะคุณผู้ชม กุ้งได้มาแล้วนะคะ ต่อไปนะคุณผู้ชม เอาข้าวลงมาผัด ใส่เนยลงไป ใส่เนยลงไปจ้ะ ใส่ไปเยอะหน่อยก็ได้อะ เคลอะเคลอะเนอะเนอะนะคุณผู้ชม จะอร่อยมาก โอ้โหกระเทียมเยอะมากอะ อย่างกับข้าวผัดกระเทียมไม่เป็นไร หอมมากตอนนี้ นะคะ มันกุ้งนี่เรียกว่าใส่หมดเลยแล้วกัน เพราะว่ามีน้อยมาก โอ้ยไม่น้อยนะเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อเอาใหม่ หมดพอดีคุณผู้ชมมันกุ้งพันท้ายนรสิงห์จ้า ถ้ามันเยอะมากมันจะเค็มเนาะ เราใส่แค่กระเทียมกับมันกุ้ง เราไม่ใส่เครื่องอะไรแล้วทั้งสิ้นนะคะ ให้มันเป็นความหอมของมันกุ้งเท่านั้น หมดพอดี ตะหลิวอ่อนมากเลย กระเทียมกับมันกุ้งนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเดี๋ยวผักเนี่ย ผัดอันสุดท้าย เราจะไม่มีการล้างกระทะนะ เราจะใช้แบบม้วนเดียวจบนะคะคุณผู้ชม เหลืองทองมากๆเลยค่ะ มาดูดิป้อมน่ากินมากเลยอะ ข้าวติดกระทะนิดหน่อย กระทะเก่า เดี๋ยวซื้อกระทะใหม่ ในกุ้งเนี่ยเราปรุงรสไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะในข้าวเนี่ยมันก็มีมันกุ้งด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องปรุงรสอะไรเลยในข้าวนะคะ หอมมากๆ It's a lot of rice. But Jaguar can have, I think. หอมไหมจากัว ไม่เยอะเลยอะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดมันกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ เปิดเลยนะ เปิด Ooh, look good.
ใช่ครับ
But easy, very simple.
I got
อุ้ย
Rice อร่อยมาก
อร่อย You add onion.
อืม
Eat with onion. Like this. Same. Eat with onion. It's much better.
อืม
Yeah.
อร่อยมากครับ
อร่อย
อืม
You want boy?
A little bit of onion.
ใช่ Yes. Taste much better. A little bit of onion, cucumber. Not อุ้ยโอ้โห I forget cucumber.
ไม่เป็นไรครับ
Actually need cucumber.
It's fine.
เห็นไหมคะ
อืม
Need this มันกุ้ง ไฟแรงเกาะดูสิเกาะ ยังก็เด็กนะ เกจะไปเก็บมะนาวก่อนนะคะ เก็บมะนาว ตะกร้า Good boy ไปเก็บมะนาวกัน คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟก็ไม่ใช่เฉพาะบ้านธัญญาที่มีเครื่องปั่นไฟนะคะ ส่วนใหญ่บ้านบนเขาที่นี่ก็จะมีเครื่องปั่นไฟกันเกือบทุกบ้าน เพราะเมื่อเวลาเขาตัดไฟเนี่ย เราก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอันที่จำเป็น เช่นตู้เย็น หรือต้องการจะทำกับข้าวหรืออะไรแบบเนี้ย เราก็ยังทำได้ มันต้องเหลืองๆได้ที่ทั้งลูกแบบเนี้ย หนามก็เยอะ อันเนี้ยได้นะ ก็ยังออกดอก แต่ย้อนแสงมันเนี่ย มาแล้ว จะช่วยเก็บไหมเราอ่ะ และนี่ อะโวคาโด ยังโตไม่เต็มที่เลยร่วงหมดแล้ว เพราะเมื่อคืนลมแรงมาก มากจริงๆแบบเสียงลมที่มาวืดแรงนะ ฟู่ แล้วก็พอเช้าปุ๊บตัดไฟเลย อันนี้ก็ใช้ไม่ได้กินไม่ได้ทิ้งไป
Here, there's these two here like that.
A lot of You drop the camera. Look at that one so cute. What about this side? Oh my God. This side not much. This one still green.
Yeah, these are still green on this side. Straight.
ฝั่งนี้เนี่ยคือแบบว่ายังเขียวอยู่เยอะ ยังเขียวอยู่เยอะ
How many do you want?
I think it's okay.
Okay, well that's a good one, yeah.
Enough. Yeah. They have deep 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 inside แต่ต้องฝ่าหนามค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะธัญญาต้องขอลาคุณผู้ชมไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวธัญญาจะเอามะนาวเนี่ยไปให้กับเพื่อนบ้านคนไทยนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องลาจากก่อน เดี๋ยวจะทำภารกิจอื่นๆอีกไฟก็ยังไม่มา ตอนนี้ไฟก็ยังดับอยู่นะคะ คุณผู้ชมก็ยังจะต้องใช้เครื่องปั่นไฟกันต่อไป ก็ไม่รู้ว่าไฟจะมากี่โมงนะคะ แล้วก็งั้นธัญญาลาคุณผู้ชมไปตรงนี้นะคะ กับบรรยากาศยามบ่ายนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวธัญญาก็จะ relax นะคะ คุณผู้ชมค่ะงั้นวันนี้ธัญญาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ